สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสมโภชพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาณวัดเทพประธานอธิพรจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงอย่างสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดเทพประธานอธิพรมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาพร้อมด้วยคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ภายหลังทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึกแล้วเสด็จเข้าพระพลาพิธีทรงประกอบพิธีสมโภชพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาโดยพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยเจ้าวาดวัดเทพประธานอธิพรเป็นผู้ริเริ่มโครงการได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยกองทัพอากาศกรมประชาสัมพันธ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยกรมศิลปากรเป็นผู้จัดปั้นประดิษฐานอยู่บริเวณดาดฟ้าอาคารองค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า เมตรสูง สี่สิบห้า เมตรเท่ากับความสูงของอาคาร สิบห้า ชั้นสร้างด้วยวัตถุธาตุล้ำค่าทั้งองค์อาทินิลรัตนะพลอยนพเก้าสะเก็ดดาวหรืออุลกะมณีหรืออัญมณีศักดิ์สิทธิ์ไข่มุกลาตรีและกาบหอยมุกผิวองค์พระสร้างด้วยดินประมาณ สองพัน ตันฉาบพลอยทับทิมเวลากลางวันองค์พระจะเป็นสีดำประกายชมพูส่วนกลางคืนจะเป็นสีชมพูอมแดง โครงสร้างผนังองค์พระเป็นคอนกรีตผสมหินนิลรัตนะพื้นปูด้วยหินอ่อนขาวเช่นเดียวกับที่พระมหาเจดีย์ชเวดากองสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียคือแม้แดดร้อนแต่พื้นไม่ร้อนสามารถเดินด้วยเท้าเปล่าได้ใช้เวลาในการจัดสร้าง สิบสอง ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการจัดสร้างได้เชิญตราสัญลักษณ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประดับบนผ้าทิพย์พระสมเด็จองค์ปฐมเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในภาคตะวันออกและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และเผยแผ่ประติมากรรมพุทธศิลป์พร้อมทั้งเป็นพลังที่จะคุ้มครองประเทศชาติกับถวายเป็นพุทธบูชาให้เป็นสมบัติของพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศสืบไป โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการจัดสร้างเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกจากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณสมทบกองทุนพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาจำนวนหนึ่งร้อยคนในการนี้เจ้าวัดวัดเทพประธานอธิพรถวายพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาทำด้วยนิลขนาดหน้าตักเก้านิ้วและหน้าตักห้านิ้วและพระพิมพ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาขนาดหน้าตักห้านิ้วแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โครงการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเริ่มจัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับอาคารองค์พระมีความสูงสองชั้นจัดแสดงเทศกาลถาวรทั้งสองชั้น ชั้นที่หนึ่งประดิษฐานพระสมเด็จองค์ปฐมจำลองปางจักรพรรดิแกะสลักจากหยกพม่าหนักสามตันและประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระผนวดจัดทำด้วยกระจกเทมเปอร์สามารถมองทะลุเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังบริเวณผนังมีภาพการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาประวัติวัดและภาพใบโพธิ์สีทองบนเสาเป็น guide map บอกว่าในอาคารนี้มีอะไร ชั้นที่สองประดิษฐานพระสมเด็จองค์ปฐมจำลองปางชนะมารทำด้วยโลหะรมดันหนักหนึ่งตันมีนิทรรศการก่อสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมารวมทั้งตัวอย่างวัตถุธาตุอันล้ำค่าที่นำมาจัดสร้างอย่างประณีตทุกขั้นตอน ในงานมีการมอบหนังสือพลังแห่งศรัทธาที่เล่าเรื่องด้วยภาพเกี่ยวกับการก่อสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ไปร่วมในพิธีสมโภชครั้งนี้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดจันทบุรีและกองแพทย์หลวงนำหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ไปตรวจรักษาแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงรวมทั้งตรวจรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาณวัดเทพประธานอธิพรในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรชาวจังหวัดจันทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งต่างพร้อมใจกันไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่หนึ่งโดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจากวิทยาลัยนานาชาติคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบคณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมรวม สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าทุกวันนี้วิทยาการต่างๆเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมากทำให้คนเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างสะดวกรวดเร็วและกว้างขวางโดยวิธีการที่หลากหลายมากขึ้นแต่การรับข้อมูลข่าวสารต่างๆก็จำเป็นต้องระมัดระวังมากขึ้นเช่นเดียวกันมิฉะนั้นอาจก่อให้เกิดโทษทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นได้ทุกคนจึงต้องรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณกล่าวคือต้องตรวจสอบแหล่งข้อมูลให้ชัดเจนและพิจารณาข้อมูลนั้นอย่างถี่ถ้วนให้เห็นเหตุเห็นผลเห็นประเด็นสำคัญและความหมายที่แท้ตลอดจนแยกแยะความจริงความเท็จความถูกความผิดรวมทั้งประโยชน์และโทษก่อนที่จะรับข้อมูลข่าวสารดังกล่าวมาใช้เพื่อนำไปเผยแพร่ถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นต่อไปหากบัณฑิตตั้งใจพยายามฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างแท้จริงแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและการทำงานในสังคมปัจจุบันรวมทั้งเป็นคุณแก่ส่วนรวมประเทศชาติอย่างยิ่ง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลวิทยาลัยพัฒนามหานครคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพและวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองในหลักสูตรต่างๆรวม ห้าร้อยหกสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการที่ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองได้ต้องอาศัยผู้รอบรู้ในสรรพวิทยาการต่างๆเป็นกำลังสำคัญผู้ที่กำลังสำเร็จการศึกษาในขั้นมหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่มีความรู้สูงจะไปประกอบกิจการใดก็คงทำได้เพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมืองโดยใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาแต่การจะกระทำสิ่งใดโดยใช้ความรู้แต่อย่างเดียวนั้นอาจจะไม่สามารถสำเร็จราบรื่นเท่าใดนักจำเป็นทุกคนจะต้องยึดหลักศีลธรรมเป็นเครื่องเตือนใจให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามด้วย ทั้งการกระทำคำพูดและความคิดประกอบกับรู้จักใช้คุณสมบัติในตัวให้เป็นประโยชน์เป็นความเจริญก็จะสร้างความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานได้ตรงข้ามหากบุคคลใดแม้จะมีความรู้สูงแต่ขาดความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่วทำผิดก็จะนำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบส่งผลให้ตนเองและสังคมเดือดร้อนวุ่นวายจึงขอให้บัณฑิตตั้งใจพยายามฝึกฝนความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติให้เจริญงอกงามควบคู่กับความรู้แต่ละคน ทั้งสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแท้จริง หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและการขับร้องเพลงถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยอาทิคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเสนอโครงการการพัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพประชาชนเขตเมืองแบบบูรณาการโรคเบาหวานโซนดุสิตเพื่อประชาชนเข้าถึงง่ายไร้รอยต่อเชื่อมโยงปลอดภัยผลลัพธ์การรักษาดีมีคุณภาพจนได้รับการรับรองการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลระบบเครือข่ายบริการสุขภาพการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นแห่งแรกของกรุงเทพมหานครการดำเนินการส่งต่อได้รับการยอมรับจากกองทุนต่างๆใช้เป็นต้นแบบ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดให้กับสุนัขส่งเลี้ยงเพศเมียจำนวนสามตัวซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ประกอบด้วยคุณพลอยอายุสี่ปีเข้ารับการผ่าตัดทำหมันศัลยกรรมระบบสืบพันธุ์คุณลาเต้อายุห้าปีเข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อนบริเวณสะดือและคุณคริสตัลอายุหกปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ช่องอกด้านซ้าย ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขนอกจากนี้ทรงติดตามสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด และหลังการผ่าตัดทรงใส่พระทัยในการติดตามอาการสัตว์ทุกตัวที่ทรงรักษาให้เป็นไปตามแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ
ช่วงนี้ขอเชิญชมวัดเก่า